คนไทยจำนวนมากแห่ไม่สบายใจ หลังเพจชื่อดังปล่อยคลิปทหารเขมรกว่า 20 นาย บุกขึ้นปราสาทตาเมือนธม โดยมีทหารไทยยืนคุมเชิงอยู่ข้างทาง สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ได้มีรายงานจากกองกำลังสุรนารีว่าเมื่อเวลาประมาณ 10:20 น.ได้เกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวไทยทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชาชุดประสานงานณบริเวณปราสาทตาเมือนธม โดยผู้ก่อเหตุได้ชกเจ้าหน้าที่กัมพูชาทั้งทางด้านหลังและด้านหน้า ก่อนจะหลบหนีออกจากพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยสามารถติดตามและควบคุมตัวได้ในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุคือ นายสมหมายศรีสุครานันท์อดีตอาสาสมัครทหารพราน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานชมรมทหารพรานจิตอาสา ค่ายปักธงชัย และประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณพื้นที่เกิดเหตุเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยได้ทำความเข้าใจกับผู้เสียหายไปแล้วในเบื้องต้น เพื่อพยายามไม่ให้กระทบความสัมพันธ์ในระดับเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายสำหรับผู้ก่อเหตุได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป มีรายงานเพิ่มเติมว่า อดีตอาสาสมัครทหารพรานสมหมายศรีสุกรานันท์ระบุว่าถูกชาวเขมรพูดจายั่วยุ ซึ่งทหารกัมพูชาพยายามเข้าข้างและนิ่งเฉย โดยไม่ตำหนิชาวเขมรที่ใช้พฤติกรรมต่ำตมในพื้นที่ปราสาทตะเมือนธม จึงสร้างความไม่พอใจให้แก่ตน และได้ลงมือตามที่เห็นในคลิปกัน ล่าสุดในวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ทางด้านเพจชื่อดัง มาดามแหม่ม ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 1 ล้านคน ได้โพสต์คลิปสถานการณ์ล่าสุดที่ปราสาทตะเมือนธม เมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.พบว่ามีทหารกัมพูชาจำนวนหลายสิบนาย เดินเรียงแถวกันขึ้นไปบนปราสาทตาเมือนธม โดยคนที่ถ่ายคลิปพูดชัดเจนว่า พวกนี้มันหน่วยป่วน ทั้งนี้จะเห็นได้ว่ามีทหารไทยยืนดูแลความสงบอยู่รอบข้าง เราลองไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าครับ
คนละแป๊บ ก่อกวนแผนกก่อกวน
ใช่ไหม อันนี้บอก
ในฝึกนี้ในฝึกก่อกวน
ก่อกวนคน
ซึ่งมีประชาชนคนไทยจำนวนมากที่เห็นคลิปดังกล่าว แล้วเกิดความไม่สบายใจ รวมทั้งไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะการที่ปล่อยทหารเขมรจำนวนมากเข้ามาในปราสาทตาเมือนธม ก็ไม่ต่างกับที่ชาวบ้านเขมรขึ้นมาแสดงสัญลักษณ์ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ